ระนองหนึ่งร้อยห้าสิบสี่นะครับโอ้โหยังนั่งกันอีกยาวนะ โอ้โหเบนซ์สวยมากครับ ยืนพื้นล็อกคันเร่งไม่ได้นะเมื่อยมือนะวิ่งเส้นนี้นะ ระนองหนึ่งร้อยห้าสิบสี่นะครับโอ้โหยังนั่งกันอีกยาวนะ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่กิโลกว่าจะถึงระนองนะครับ เดี๋ยวล็อกคันเร่งนิดนึงนะครับ ทำความเร็วได้นะผมว่ายืนพื้นสักแปดสิบเก้าสิบได้อยู่นะ รถมันโล่งนะครับไม่มีรถเยอะนะ นี่แหละแต่ว่ามันน่ากลัวรถที่แซงกันนะครับ โค้งบนเนินเหมือนเดิมนะดูเนินนะบนโค้งนะพอขึ้นปุ๊บพลิกโค้งทันทีเลยนะเข้าขวานะ เราจะขับยาวๆกันไปเลยนะตรงนี้นะครับ ไม่รู้ใครเดินเท้านะเดินด้วยนะแต่ว่าไม่กล้ารับเหมือนกันไม่รู้ใครนะ โค้งจะเยอะด้วยนะเส้นนี้นะครับทางโค้งเยอะทำเวลายากนะแต่ว่าแปดเก้าสิบยังพอได้อยู่นะถ้าเกินร้อยนี่น่าจะลำบากนะครับ ผมก็เรื่อยๆนะครับวันนี้นะก็วันนี้อาจจะตกนะดูจากสถานการณ์แล้วนะฝนตกแน่นะแต่ว่าไม่รู้ตอนไหนนะเพราะว่า ดูแดดแรงๆแล้วก็มีเมฆนะครับเกาะกลุ่มกันเริ่มเกาะกลุ่มกันใหญ่ขึ้นนะครับตรงนี้โค้งนะผ่อนคันเร่งหน่อยแต่ว่าไปได้อยู่นะมันยัง แต่ว่าถ้าเข้าสักร้อยไม่น่าจะเข้าได้นะเมื่อกี้นะ หลังๆผมเริ่มขี่รถช้านะครับไม่ได้หมดปลอกเลยนะขับไปเรื่อยๆนะตรงนี้เราเข้าสู่อำเภอคุระบุรีของจังหวัดพังงานะครับเลยตะกัวป่ามาแล้วนะครับ น้ำมันลดไปสองขีดแล้วนะครับเติมมาจากพนมนะจากนี่พนมก็น่าจะเกือบเกือบร้อยกิโลนะผมว่าหรือว่าได้นะร้อยหนึ่งนะเราจะมาติดรถ คันนี้นะคันหนึ่งขึ้นแซงไม่ได้ด้วยนะเพราะว่า ทางโค้งนะครับก็เราก็ไม่ขึ้นแซงเขาก่อนนะเราตามหลังไปก่อนนะครับทางโค้งนะอ่าถ้าเราขึ้นแซงโดนนะเมื่อกี้รถสวนมานะครับ เขาก็น่าจะขี่ไม่แข็งนะเพราะว่าไม่ยอมยกให้เราขึ้นเลยนะก็ทางโค้งนะตามไปก่อนนะครับก็ใจเย็นๆนะครับขึ้นได้เราก็ขึ้นนะครับก็ เดี๋ยวเราขึ้นตรงนี้แล้วกันนะครับแล้วก็เข้าโค้งนี้เลยนะโค้งเยอะมากนะครับแถวนี้นะทางมันค่อนข้างเรียบแต่ว่ามันมีโค้งนะครับก็ต้องดูตาต้องไวนะ อาจจะตกหลุมได้นะครับหลุมแล้วรถสะบัดเราล้มได้นะครับ เราก็วิ่งยาวๆไปนะเมื่อกี้แวะ เติมน้ำมันแล้วก็เข้าห้องน้ำที่พนมนะแล้วก็ยาวมาเลยนะเดี๋ยวผมจะไปแวะที่ตะกัวป่านะครับเอ้ย ไม่ใช่นะครับจะไปแวะที่คุระบุรีนะครับระนองหนึ่งร้อยสี่สิบเก้ากิโลนะจากตรงนี้นะครับจริงๆอยากหาน้ำกินก่อนนะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยดีกว่านะเดี๋ยวไปแวะที่คุระดีกว่านะครับ เราก็ยืนพื้นเร็วๆสักนิดนึงนะตรงนี้นะครับ ตามือต้องไวนะแถวนี้นะครับ โอ้มีอุโมงค์ต้นไม้ด้วยนะตรงนี้นะครับของ คุระบุรีนะครับ ต้นไม้เริ่มขึ้นใบแล้วตรงนี้นะเป็นอุโมงค์สวยหน่อยนะของพังงาเมื่อกี้ยังไม่ขึ้นทีนะก็เรากำลังขับไล่อยู่กับรถกระบะนะด้านหน้ามีรถกระบะคันหนึ่งนะด้านหลังมีรถเก๋งคันหนึ่งนะครับดูเมฆฝนด้านหน้าครับเริ่มตั้งขาวนะครับไม่ค่อยแวะไหนนะช่วงนี้กลัวฝนตกมันลำบากนะครับเพราะฝนตกแล้ว มันเปียกเฉอะแฉะไปหมดนะครับถ่ายวิดีโอไม่ได้ด้วยนะฝนตกนะครับตอนนี้เรามาติดรถช้าอยู่คันหนึ่งนะไม่รู้รถเก๋งหรือรถอะไรนะเราก็ขึ้นแซงไม่ได้ด้วยนะครับขึ้นแซงมันจะไปเจอทางโค้งนะผมจะแซงรถกระบะนี้ไปก่อนนะสักคันหนึ่งก่อนนะ แล้วก็เราจะเข้าไปเบียดรถเก๋งไว้นะเราจะไปเข้าไปแซงแซงรถเก๋งเขาไว้นะตรงนี้ก็เรียกว่าบ้านโค้งสอนรามนะไม่รู้ยังไงนะผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะก็รถขึ้นกรุงเทพนะครับป้ายกรุงกรุงเทพนะน่าจะวิ่งเส้นนี้นะเขาอาจจะ วิ่งกินลมชมวิวทางนี้ไปนะเพราะว่ามันใกล้กว่านะภูเก็ตนะทางนี้จะใกล้กว่าเยอะเลยนะครับเราก็หา aerodynamic เหมือนเดิมนะ aero ยากนะช่วงนี้นะน่ากลัวเดี๋ยวก็เบรกนะเราก็ต้องหาทางขึ้นไปดีกว่านะมันไม่เหมือนกับเส้นสี่สิบเอ็ดนะเส้นเพชรเกษมนะครับถ้าเราตามหลังเขาเนี่ยมันอาจจะไปชนท้ายเขาได้นะครับรถมานะครับขึ้นไม่ได้นะยืนดูก่อนนะรถเยอะนะ เราก็อาจจะตามตามไปก่อนนะตรงนี้ตำบลบางวันนะคุระบุรีนะครับไปดีกว่านะครับมีทางช่องขึ้นนะขึ้นเลยดีกว่านะครับ ไปก่อนนะครับ รถเก๋งไล่หลังเข้ามานะเขาขึ้นมาด้วยนะคันโน้นนะทำเวลานะสองคันนี้เรื่อยๆนะเขาก็กินลมชมวิวนะครับเราก็ยืนพื้นสักเก้าสิบนะครับ เราก็ล็อกคันเร่งเอาไว้นะขับสบายหน่อยนะ คันนี้สงสัยเขารีบนะเขาไปก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางเข้าอุทยานศรีพังงานะครับ ก็จะเป็นป้ายนะครับตรงนี้นะจะเป็นเหมือนจุดตรวจนะครับก็พังงาแถวนี้ก็มีที่ท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันนะผมยกคันเร่งก่อนนะตรงนี้นะไม่ได้เลยนะ มันเป็นอะไรนี่ปุ๊บ มันจะเป็นเส้นสายไฟนะครับเส้นสายไฟนะมันไม่โอเคเลยนะครับมันมันมันสะเทือนรถนะ โอเคครับเดินทางกันต่อนะครับตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงานะครับยืนพื้นอยู่ประมาณแปดสิบนะครับเราจะไปแวะ พักเติมน้ำมันแล้วก็หาน้ำกินกันที่อำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงานะครับ ตอนนี้ก็เข้าเขตคุระบุรีแล้วนะเหลือประมาณสามสิบกิโลนะครับกว่าจะถึงตัวอำเภอนะวิ่งทางนี้มันจะผ่านอำเภอน้อยกว่านะจากบ้านผมมาก็ พนม กระปง ตะกัวป่าคุระบุรีแล้วเราจะเข้าอำเภอสุขสำราญนะครับแค่สี่อำเภอนะสี่อำเภอแล้วเราจะเข้าสุขสำราญแล้วก็กระเปอแล้วก็ระนองเลยนะ ทางนี้จะใกล้กว่านะจริงๆแล้วผมว่านะเขาจะวิ่งทางนี้กันนะโน่นะครับฝนมาแล้วครับ ตั้งขาวมาแล้วครับดูเวลาแป๊บนึงนะครับตอนนี้เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงสี่สิบนาทีนะครับไม่น่าจะรอดนะวันนี้ตกแน่นอนว่าว่าแต่เราจะรอดหรือเปล่าจากฝนนะมีล็อกคันเร่งไว้บ้างนะแต่เผลอไม่ได้เลยนะมันทำความเร็วได้แหละแต่ว่าเราเผลอไม่ได้นะรถอาจจะตัดหน้าเราได้นะเพราะเวลาล็อกคันเร่งก็ใช้ความเร็วน้อยๆหน่อยนะ เราอยากให้มันเร็วขึ้นเราก็บิดไปต่อนะครับหลังๆผมไม่เคยหมดปลอกเลยนะรถผมนะไม่ค่อยขับหมดนะเพราะว่ารู้สึกว่าสงสารเครื่องมันนะก็เดี๋ยวเราเดินทางยาวๆไปเลยนะ โอ้โอ้เจอรถสิบแปดล้อนะครับ ก็วิ่งคนละเลนกันนะไม่เกี่ยวกันนะแต่ว่าเขาอาจจะข้ามเลนมาได้หลุดโค้งอะไรอย่างเงี้ยเราต้องระวังนะครับโค้งเยอะนะครับเขาเยอะนะวิ่งสบายนะแถวนี้นะขับยาวๆไปครับเดินทางนั่งสบายผมก็ขับสบายสามารถขยับตัวได้นะยืนแล้วก็ ขยับตัวให้มันแบบผ่อนคลายนะครับไม่เมื่อยมากนะเข้าโค้งก็เอียงตัวบ้างนะครับ ก็ต่อไปก็เขาบอกว่ามีจุดดำน้ำเรืออะไรสักอย่างนะหรือว่าบางที่เราจะลงเกาะพระทองได้นะแถวนี้นะครับเกาะพระทองก็คือ เกาะที่มันเหมือนกับอ่าทุ่งหญ้าสวาน่านะครับที่มันมีไฮยีน่าอยู่นะครับมันจะอยู่ประมาณนั้นนะแต่เราต้องนั่งเรือไปนะเกาะพระทองนะครับผมก็ไม่เคยไปเหมือนกันนะ ก็วิ่งเหมือนวิ่งอยู่คันเดียวเลยนะตอนนี้นะครับเหมือนเราวิ่งอยู่คันเดียวเลยนะเพราะว่าไม่มีใครเลยนะข้างหน้าข้างหลังไม่มีรถอะไรเลยนะวิ่งคันเดียวทั้งถนนนะแดดเริ่มร้อนแล้วนะครับเพราะว่ามันเที่ยงแล้วนะตอนนี้นะเที่ยงเที่ยงเดี๋ยวเราจะไปแวะที่คุระบุรีกันนะครับผมว่ากลัวฝนจะตกนะอาจจะตกก่อนเราอาจจะโดนฝนนะวันนี้นะ เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเริ่มมืดๆนะขับรถตากแดดดีกว่าฝนตกนะครับ ก็ถ้าเกิดเราเจอรถนะเราเขาจะออกจากซอยเราบีบกดแตรใส่ไปก่อนเลยนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะออกหรือเปล่านะเราก็กดแตรใส่ไปก่อนนะครับด้านหน้าเป็นภูเขาสูงนะครับเราจะผ่านข้างเขานั้นไปนะอำเภอ คุระบุรีนะครับจังหวัดพังงานะคุระบุรีนะครับก็อำเภอแรกนะที่เลยจากระนองลงมานะก่อนจะถึงตะกัวป่านะครับเป็นอำเภอเล็กๆนะผมว่านะผมก็ไม่รู้จักเท่าไหร่เหมือนกันนะไม่ได้แบบว่าจอดแวะพักอะไรนะไม่ได้คุยกับใครนะก็ขับรถผ่านเฉยๆนะครับ ระนองหนึ่งร้อยสามสิบหกกิโลนะครับจากตรงนี้นะตรงนี้เป็นทางเข้านะครับหมู่เกาะซิมิลันนะครับแล้วก็เกาะตาชัยนะจุดเรือดำน้ำพระทองอะไรสักอย่างนะครับน่าจะอยู่ข้างๆเกาะมั้งครับแดดเริ่มร่มแล้วนะเมฆเริ่มเยอะขึ้นนะครับอาจจะก่อตัว เตรียมตัวตกนะครับฝนนะเขาเขียนว่าจุดดำน้ำเกาะพระทองนะครับเรือพระทองนะก็คุระบุรียี่สิบกิโลนะก็ไกลอยู่นะครับระนองก็ร้อยกว่ากิโลอยู่ตรงนี้นะร้อยกว่ากิโลถ้าร้อยกิโลระนองก็จากอำเภอหลังสวนนะอำเภอหลังสวนไประนองเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยกิโลนะแต่ถ้าเราวิ่งทางนี้นะน่าจะอยู่ที่ประมาณอำเภอสุขสำราญนะติดเขตอำเภอติดเขตจังหวัดระนองเลยนะอำเภอสุขสำราญนะครับก็รถค่อนข้างเยอะนะผมละกลัวสะบัดเหลือเกินนะสีแดงๆนี่นะครับสีชมพูนะไม่ใช่สีแดงๆมันออกสีแดงๆชมพูนะมันอาจจะสะบัดได้นะ แดดเริ่มร้อนแล้วนะครับก็เริ่มแสบตานะไม่ได้เอาแว่นมานะครับตรงนี้เป็นโรงเรียนนะครับโรงเรียนบ้านครูรอดนะตรงนี้นะไม่รู้บ้านใครอยู่แถวนี้บ้างหรือเปล่านะเพื่อนผมนะก็เราไล่ Royal Enfield ไม่ทันนะเขาขี่เร็วมากนะยืนพื้นเร็วมากครับตอนนี้น้ำมันลดไปครึ่งถังแล้วนะรู้สึกว่าปั๊มบางจากน้ำมันจะกินเร็วกว่าปั๊มเชลนะหรืออาจจะเป็นพื้นที่เขาก็เป็นได้นะครับเราดันเนินขึ้นเขานะหรือว่าเรื่องของการ แบบว่าขับขับจอดจอดหยุดหยุดนะเพราะว่าทางมันโค้งนะเส้นนี้นะครับมันก็เลยทำความเร็วไม่ได้แบบว่าเหมือนเมื่อวานผมมาจากนครนะเราขับยาวแช่มาเลยนะก็คือว่าแบบแปดสิบก็ยาวเป็นร้อยกิโลเลยนะอันนี้เป็นรถ คุระบุรีพังงานะเป็นเป็นรถเมล์นะเป็นรถบัสนะครับคุระบุรีไปพังงานะป่าตะกัวป่านะครับก็ด้านหน้าเป็นเขานะครับเราก็ ขับไปเรื่อยๆนะเริ่มง่วงนอนนะครับวันนี้นะเพราะว่าเราขับมาหลายวันแล้วนะ